นี่ครับอันนี้มุมนี้สวยมากนะครับมีว่าวพยาบาลด้วยเจ้าเปาบอกก็คือว่าวอันไหนป่วยนะใช้ว่าวพยาบาลอันนี้ได้ครับนี่ตอนนี้เจ้าเปาก็เจ้าเปากำลังดำหาอะไรอยู่ครับ อ๋อเนี่ยก็คือวันนี้เราคุยกันว่าเราจะมาหาทองที่นี่นะครับแล้วครับเพื่อนๆ ไซเรนเฮดหัวอึกำลังเดินตามมาข้างหลังว่าวอะ เฮ้ยตรงนั้นมันมีไซเรนเฮดอยู่ครับเพื่อนๆเฮ้ย เอาเอาไซเรนเฮดลอยขึ้นไปแล้วเอา ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ชายหาดชะอำครับเพื่อนๆแล้ววันนี้เห็นข้างหลังเจ้าเปาไหม เราจะมาซื้อว่าวกัน <laughs> ไม่ไม่ใช่เราจะมาเทศกาลว่าวนานาชาติครับเพื่อนๆนี่โอ้โห ว่าวเต็มว่าวเต็มครับเพื่อนๆไปไปไปครับเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวให้เจ้าเปาพาไปดูว่ามีว่าวอะไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้เราถึงบริเวณที่เขาขึ้นว่าวกันแล้วครับนี่เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนี่ ปลาโลมา กบเฮ้ยมีพี่หมีด้วยนะเพื่อนๆพี่หมีตรงนู้นมีกบอยู่ตรงนี้นะครับมีกบกบสีฟ้าแล้วก็มีงูแล้วก็ปลากระเบนครับนี่ เฮ้ยงูจงอาง ข้างบนก็มีอีกนะครับ เฮ้ยเปาเปา ไอตัวสีขาวๆตรงนู้นอะตัวอะไรนะไอสีขาวๆตรงนั้นนะเห็นปะ เนี่ยที่บินตัวสีขาวๆอ้วนๆเนี่ย หมีเหรอ เฮ้ยฝั่งนู้นยังมีอีกนะเพื่อนๆโอ้โหฝั่งนู้นเยอะเลยครับ พอคอนโทรพอคอนโทรอาหาให้เจอครับ ว่าพอคอนโทรอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะหาพอคอนโทรเจอหรือเปล่า พอคอนโทรอยู่ตรงไหนนะไปดูพอคอนโทรกันนะครับมากันครบเลยอะทั้งนู่นไง เห็นไหมเพื่อนๆเห็นพอคอนโทรไหม อยู่กับมังกรพิฆาต ว้าว อ่านี่ปลาวาฬตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆ อันนี้ปลาวาฬสีเหลือง แล้วก็กบสีชมพู กบสีฟ้า แล้วก็นี่ปลากระเบนครับ ตรงนู้นเขากำลังขึ้นว่าวนะเพื่อนๆเห็นไหม เนาะ นี่ไงโห ฝั่งนู้นน่ะเยอะกว่านี้อีกเพื่อนๆ อ๋อมีว่าวสีขาวตรงนี้แล้วก็มีว่าววนๆเห็นไหมเพื่อนๆ
ปลากระเบนสีขาวอ่ะ
อ๋อนี่หมีนะ แล้วฝั่งนู้นเหมือนมีเดอะฮักเลย เดี๋ยวเราซูมไปอีกนะครับเราซูมไปอีกว่าเป็นตัวอะไร อ๋อเป็นเสือ นี่อันนี้เป็นสตีฟครับ นี่แล้วก็ข้างบนโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะคือฝั่งนู้นเยอะมากนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันครับ ไปเจ้าเปาตามตามเจ้าเปาไปนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปฝั่งนี้ไว้ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ
ช่วยหน่อยที่ช่วยหน่อยโอ้
นี่
มายืนดู
นู้นนะว่าจะมีเยอะกว่าฝั่งนี้หรือเปล่านี่แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูคอนเสิร์ตกันนะครับนี่เราจะมาดูมุมถ่ายรูปนะครับตรงนี้ดูดิอันนี้มันจะเป็นว่าวแบบหมุนๆแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับหมุนได้อะ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นว่าวภาคอีสานนะครับเขาเรียกว่าว่าวแอบ หรือว่าวสองห้อง
อันนี้บรรยากาศแบบคือท้องฟ้าใสมากนะเพื่อนๆแล้วก็แบบมีว่าวให้ดูเยอะมาก บริเวณที่เขากำลังจะขึ้นว่าวกันครับนี่ เห็นชัดๆเลย สวยมากสวยมากจริงๆเพื่อนๆต้องมานะแต่ว่าที่นี่อาจจะเป็นที่นี่วันสุดท้ายแล้ว
คนอื่นเขาเข้าได้ไง
นะครับน่าจะต้องไปรอดูที่อื่นครับ แต่คงจัดเมื่อเมื่อเมื่อรอบที่แล้วจะจัดที่พัทยานะครับรอบนี้มาจัดที่ชายหาดชะอำเหนือครับ เจ้าปาบอกว่านี่เป็นแม่ลูกกันครับนู่นแม่อยู่ข้างบนสุดนู่นเลย
เขาบอกอยู่ว่ามันมีธงแม่ลูก
อ๋อแล้วนี่ก็เป็นลูกใช่ไหมมีลูกสามคนเลยนะเนี่ยนี่ครับอันนี้มุมนี้สวยมากนะครับมีว่าวพยาบาลด้วยเจ้าปาบอกก็คือว่าวอันไหนป่วยนะใช้ว่าวพยาบาลอันนี้ได้ครับ นี่ อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าเป็นตัวอะไรนู่นฝั่งนู้นพวกปลาวาฬปลาฉลาม เยอะแยะไปหมดเลยครับ ตอนนี้เจ้าเปามาเจอตัวอื่นครับนี่ไงที่เจ้าเปาบอกม้าโพนี่ครับ นี่ม้าตัวสีเหลืองใช่ไหม ใช่โพนี่ไหมเนี่ย โหตัวใหญ่มาก โอ้คุณแม่ดูมุมนี้ดิ ดูดิ มุมนี้เห็นทั่วเลยครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็จะเห็นเดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดเลยนะ
เหมือนจะเหมือน
ตัวนู้นตอนแรกพ่อนึกว่าเป็นตัวอะไรรู้ไหม แต่ที่ไทยที่ไหนได้มันเป็นคิงคองครับเพื่อนๆใช่โอเคครับตอนนี้เราก็ เลาะลงมาที่ชายหาดชะอำนะครับเพื่อนๆใช่เราก็ยังอยู่กันในงานนี่
ที่เราสร้างมา
เทศกาลว่าวนานาชาตินะครับนี่ยังขึ้นอยู่เลยว่าวยังเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็เอาลงไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้ช่วงเย็นครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปเล่นน้ำทะเลกันครับ ไปครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเลาะไปนะครับที่ชายฝั่งทะเลนะครับ โหคนเยอะมากนะวันนี้คนเยอะมากครับเพราะว่ามันมีเทศกาลว่าวนะครับก็เลยมีคนเยอะ นี่เฮ้ย น้ำอะไรมาจากไหนเนี่ย เออนี่ดูไหมน้ำไหลออกมาครับ ผุดขึ้นมาจากทรายครับ เต็มไปหมดเลย นี่เราก็ไปนู่นลงทะเลไปเลยครับ เจ้าเปาก็เลยมาสำรวจครับว่า ต้นเหตุของน้ำมาจากไหนครับ นี่ก็พยายามขุดไปนะเพื่อนๆ ไม่รู้นะน้ำมันไหลมาจากไหนนี่เห็นไหมฝั่งนี้เป็นชายหาดนะครับ แต่น้ำไหลออกมาเรื่อยๆเลยครับ
น้องพังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิ่งขุดก็ยิ่งพังครับ ยิ่งขุดน้ำก็ยิ่งไหลออกมา เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ยดูดิน้ำใสมากเลยนะเพื่อนๆ
พ่อไปดูหาปูเดี๋ยวดูขุด
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเปาขุด
ปัง
พังมาแล้วพังมาแล้ว เปาก็เดินเลาะ น้ำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปนู่นลงทะเลไปเลยครับ นี่ให้เห็นว่าวครับนี่ ข้างหลังครับเพื่อนๆข้างหลังว่าวอะ เฮ้ยตรงนั้นมันมี Siren Head อยู่ครับเพื่อนๆเฮ้ย เอาเอา Siren Head ลอยขึ้นไปแล้วเอา ลอยขึ้นไปเลยเอา นี่มัน Siren Head หรือว่าวเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึง ชายทะเลแล้วนะครับวันนี้น้ำทะเลที่นี่ใสมากเลยนะ ดูเจ้าเปานู่นครับวิ่งไปแล้วครับ ถึงทะเลแล้วสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆ อะไรที่มันแหลมๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยเปล่า นี่ให้พ่อดูเนี่ยเออ มันคืออะไรครับ
ไม่รู้
เฮ้ย ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าคืออะไรครับคอมเมนต์บอกด้วยนะ พวกก็ไม่รู้โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะสร้างร่องน้ำไหลนะครับโทเจ้าเปาไปขุดทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างปราสาทกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเจ้าเปาก็คือจะขุดเพื่อให้น้ำครับจากทะเลครับไหลลงมาหาเรา โน่นขุดไปไกลแล้วนะตอนนี้ อ่าเราขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขุดเสร็จยังไงแล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกทีครับ นี่ตอนนี้เจ้าเปาขุดมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วน้ำทะเลก็จะไหลมานะครับ หาเรานี่คุณพ่อจะสร้างปราสาทดักไว้อยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็น้ำทะเลก็เริ่มมาครับ แต่ยังตันอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปาน่าจะขุดเพิ่มมาอีกครับ โน่นโน่นเจ้าเปาไปขุดอยู่ตรงนู้นครับ ส่วนเจ้าเปาครับวิ่งลงไปในทะเลแล้วครับหลังจากขุดเส้นทางน้ำไหลเสร็จนะครับ ก็วิ่งลงไปในทะเลแล้วไปเดินตามเจ้าเปาไปครับ ตอนนี้น้ำทะเลใสมากนะครับตรงนี้น้ำใสมาก เจ้าเปาแบบเล่นเพลินเลยครับ มีว่าวก็ยังอยู่เต็มท้องฟ้าเลยนะฝั่งนี้ โอเคครับตอนนี้เจ้าเปาก็ลงไปอยู่กลางทะเลเรียบร้อยนะครับ ไปเจอเดอะแก๊งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ ปล่อยให้เจ้าเปาครับเล่นน้ำทะเลไปก่อนนะครับโอ้มีสปีดโบ๊ทวิ่งผ่านนะครับ นี่เจ้าเปาเตรียมตัวครับต่อสู้กับคลื่นครับโอ้โหคลื่นใหญ่มาแล้ว คลื่นใหญ่มาแล้วยังไงยังไงยังไง อ๋อ กระโดดได้กระโดดได้ดึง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  มาอีกแล้วครับคลื่นมาแล้วหนึ่งสอง เออกิ้งกระเด็นกิ้งกระเด็น อ่าโอเคครับ เตรียมตัวกระโดดฮึบ กระโดดผ่านไปได้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ลงไปครับ ปะทะกับคลื่นอีกแล้วโอ้โห วันนี้คลื่นคลื่นค่อนข้างคลื่นไม่แรงเท่าไหร่ครับน้องๆเล่นกันสนุกเลยครับ โอ้ชนล้มกิ้งไปเลย เออ เอาละครับ น้ำมาแล้วมาแล้ว ไซเรนเฮดครับมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เจ้าพอไม่เห็นด้วยครับเจ้าพอไม่เห็นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเอ้า หายไปแล้วครับ เอ้ยวันนี้มันหายไปบ่อยจังครับ นี่เจ้าเปาก็เลยเล่นน้ำต่อไปสบายใจครับ
ดีครับเพื่อนๆ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันเนี่ย เล่นน้ำตกเดี๋ยวไปเอาชุดก่อนดิ นี่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับก็จะมีชั้นที่หนึ่งครับนี่เรียกว่า ดงว่าน ชั้นที่สองครับม่านขมิ้น ชั้นที่สามวังหน้าผาชั้นที่สี่ฉัตรแก้วครับ แล้วก็นู่นชั้นที่ห้าไหลจนหลงครับ ชั้นที่หกดงผีเสื้อและชั้นที่เจ็ดครับล่มเกล้านี่
เดี๋ยวเราจะไปที่หนึ่งตรงนี้เลย
ใช่เราจะไปตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งไปจนถึงชั้นที่เจ็ดครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็นทางลงไปที่น้ำตกนะครับดู เดี๋ยวจะเป่าพาไป
เราเจอน้ำตกอันแรกแล้ว
หรอชั้นที่หนึ่งอะเหรอเมื่อกี้จำได้ไหมชั้นที่หนึ่งชื่อว่าอะไร <laughs> ไม่รู้เพราะก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นี่ทางลงน้ำตกก็จะเป็นเดินเข้าไปในป่าแบบนี้เลยนะ นี่บรรยากาศร่มรื่น อ๋อแต่ทางลงเขาดีนะครับก็คือเป็นทางที่แบบสร้างขึ้นมาเลยไม่ได้เป็นทางแบบธรรมชาติ
Okay.
นี่ครับตอนนี้เรามาถึงชั้นที่สามครับ วังหน้าผาครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง นี่ก็จะมีจุดให้เล่นน้ำอยู่นะเพื่อนๆ นี่ สวยเลย นี่เราก็เล่นน้ำได้หน้าผาตกไปตรงนี้
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนชุดเลย
นี่เพื่อนๆเห็นไหมมีปลาด้วยนะ
มันไม่ได้อันตราย
เดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหม ปลามันนิ่งมากเลยครับ แต่มีปลาเยอะเลยนะครับ น้ำไปครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้ทางไปชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนะครับ ไปลุยกันต่อครับ หุ้ยชั้นนี้ก็น่าเล่นนะดูดิ น้ำใสมาก
Wow.
โอ้ นี่ ชั้นนี้ก็เล่นได้นะเพื่อนๆ ร้อนไปนิดหนึ่ง ไปตามเจ้าเปาไปต่อครับเดี๋ยวดูว่า ชั้นอื่นเป็นยังไงบ้าง ตกลงไปครับเพื่อนๆทางเนี่ยก็คือจะเลาะไปตามน้ำตกไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ไหม เป็นเสียงจิ้งหรีดนะครับเพื่อนๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นชั้นที่สองนะครับ นี่ตรงนี้บริเวณนี้ก็น่าเล่นตรงนู้นน่าจะเป็นน้ำลึกๆครับ เดี๋ยวเราอาจจะแวะกลับขึ้นมาเล่นที่ชั้นนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ
Okay.
นี่อันนี้ก็คือชั้นที่สองนะครับม่านขมิ้นครับ โหนี่วิวสวยมากครับเพื่อนๆเอาไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูยังมีผีเสื้อบินไปบินมาด้วยนะ
เสื้อเยอะมาก
ดูดิผีเสื้อเต็มไปเลย นี่เป็นไงเพื่อนๆชั้นนี้สวยมาก
จิ้งเหลนสองตัว
เห็นไหม
มีจิ้งเหลนในห้องมี
ใช่แล้วดูผีเสื้อนะครับเพื่อน
น้ำก็เย็นจัด
ๆเยอะเลย อันนี้ก็เป็นชั้นที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูให้ครบทุกชั้นก่อนนะโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกันชั้นที่หนึ่งครับ นี่อันนี้ทางไปชั้นที่หนึ่งก็ลงบันไดไปอีกนะครับเพื่อนๆ โอเคครับตอนนี้เราก็ยังเดินทางไปครับเดี๋ยวเราจะไปกันชั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆไป เลาะกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วครับเพื่อนๆ ไซเรนเฮดหัวอึกำลังเดินตามมาโอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้วเร็วๆไปไปเจ้าเปาไป เฮ้ยเฮ้ย นี่ ไม่รู้ว่าเราถึงชั้นที่หนึ่งหรือยังนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเลาะมาเรื่อยๆนะ โอ้แต่ชั้นนี้ล่มครับชั้นนี้ล่มมาก นี่แบบล่มมากเลยนะเพื่อนๆ
Okay.
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในอุโมงค์ป่าแล้วนะเพื่อนๆ ดูดิ มืดครึ้มมากครับ มีสัตว์ร้ายหรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ
อาจจะมีแมวน้ำอยู่ในนี้
อาจจะมีแมวน้ำอะไรแล้วแมวน้ำอยู่ในทะเล นี่นี่ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับเพื่อนๆมาไปแต่เรายังตามไป นี่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่เราเดินมานะ แต่เราก็ยังคงมุ่งลึกเข้าไปกลางป่าครับ
Okay.
เดี๋ยวสงสัยเราจะต้องหาหน่อไม้กินครับ มีไหมมีหน่อไม้ให้เรากินไหมเนี่ย ตอนนี้เราเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆนะ นี่ถ้าเกิดเราหลงป่าขึ้นมาทำไงเนี่ย โอ้ตรงนี้น้ำใสมากครับ ว้าว เจอป้ายแล้วเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ชั้นที่หนึ่งหรือเปล่านะ
Okay.
เฮ้ยไปเลยเฮ้ยเซเลนเฮดกระสือวิ่งตามเจ้าเปาไปแล้วเร็ว เฮ้ย เหมือนเราจะสุดแล้วมั้งครับเนี่ยตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือแล้วก็มีโซนกลางเต็นท์ชั้นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูป้ายก่อน นี่ ไหนอะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆเรามาถึงแล้วครับนี่ไง ทางไปน้ำตกชั้นที่หนึ่ง นี่โหตรงนี้น่าเล่นนะ น้ำดูลึกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆใช่อ่ะ น่าจะสุดกันแล้วครับเพื่อน
Okay.
ๆโอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ นี่จะมีแอ่งใหญ่ตรงนี้ให้เล่นได้ครับ ไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ กลับไปเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาอยากจะเล่น ชั้นไหนนะครับเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับโอเคครับในที่สุดเราก็ค้นพบชั้นที่หนึ่งครับ ดงว่านครับนี่ให้ดูบรรยากาศชั้นที่หนึ่งครับนี่ คนจะอยู่กันเยอะนะบริเวณชั้นที่หนึ่งครับนะ คนเล่นน้ำกันเยอะเลยครับเอ๊ะเจ้าเปาก็ลงไปสู่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มากับชูชีพที่นี่เขาบอกว่าจะต้องใส่ชูชีพก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะลงมาเล่นน้ำได้ครับ นี่ตอนนี้เจ้าเปาก็เจ้าเปากำลังดำหาอะไรอยู่ครับ อ๋อ นี่ก็คือวันนี้เราคุยกันว่าเราจะมาหาทองที่นี่นะครับ มีไหมทองอ่ะ
หาปลากัน
อ๋อเราจะจับปลาใช่ไหม
ได้นิดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
จับจับได้ไม่ใช่จับเอามากินนะ
<laughs> จับดูครับโอเคครับอันนี้ก็อันนี้เราอยู่กันในชั้นที่สองนะครับเพื่อนๆบริเวณชั้นที่สองก็จะมีแบบที่ให้เล่นกว้างมากนี่เห็นไหม ตรงนี้จะกว้างมากครับแล้วก็มีแบบตรงนี้ให้กระโดดได้ด้วย ไหนไหนไหนมาให้พ่อดูดิ คืออะไร โอ้ก้อนหินนะครับ ไม่รู้ว่าก้อนหินอะไรเหมือนกันนะครับ ไปตามเจ้าเปาไปครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปหาปลากันนะครับวันนี้
Okay.
เป็นไงครับได้ได้ปลาหรือยังครับมีแมงมุมน้ำอยู่ตรงนี้นะ ไปครับเราดำไปเรื่อยๆเจ้าเปาวันนี้เอาแว่นตามาด้วยครับ เพื่อจะดำหาสิ่งของใต้ท้องทะเล โอ้น้ำใสมาก เดี๋ยวเราพาไปดูปลาใกล้ๆนะ นี่ตรงนี้ปลาเยอะมากครับเพื่อนๆ ตามมาตามมา นี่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 เห็นไหมปลาเป็นฝูงเลย เห็นไหมเห็นไหม นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมปลาเต็มเลย
ไม่รู้
ใช่ใช่ ฝั่งนี้ปลาเยอะมากนะเพื่อนๆนี่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเข้าไปครับ เฮ้ยตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันครับ แต่น้ำที่นี่เย็นมากเลยนะเย็นเจี๊ยบเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้ เจ้าเปาเล่นน้ำไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปครับ